สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์ นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรปักหลักสิบบนเจ็ดสูตร รอบใหม่สูตรใหม่นะคะ ไม่ใช่รอบใหม่หมายถึงสูตรใหม่นะคะ ทุกท่านนะ สิบบนสูตรใหม่ รอบที่ผ่านมาสูตรหลักสิบบนของเรานะคะ อ่ะ เป็นสูตรที่เราได้ทำขึ้นมาแล้วมันก็จะประมาณนี้ สิบบนคือเลขที่ออกก็คือสี่หกนะหลุดทั้งสองสูตรเลย <coughs> รอบนี้ดิฉันก็เลยเอาสูตรใหม่มาให้ดูกันเลยนะคะเป็นทางเลือกที่ทุกท่านควรนำไปพิจารณากันนะคะ ทุกท่านนะ เป็นทางเลือกที่ทุกท่านต้องพิจารณากันดูว่าจะเป็นอย่างไรในรอบนี้ วันนี้รอบนี้เราใช้หลักสิบสูตรใหม่ไปเลยนะคะ ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเราก่อนนะคะ ทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล เท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่ จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะทุกท่านนะ ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะไม่เห็นอะไรดีๆเด็ดๆนะคะ เราจะมาดูกันสำหรับสูตรปักหลักสิบบนใหม่นะคะ ในเจ็ดรอบติดนะคะสำหรับชุดนี้ เริ่ม สิบหก กรกฎาคมไปใช้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สิบหก กรกฎาคมไปใช้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม อ่ะมาค่ะ เราจะมาลุยกันดูสำหรับชุดนี้นะทุกท่านนะ มาดูจะได้เลขอะไรไปใช้ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบนเลยนะ แสนบวกหน่วยบน แล้ว เดินต่อไป อีกหนึ่งตัวนะคะ อย่างศูนย์บวกหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้เท่ากับ หนึ่งนะคะ หนึ่งไปเดินต่อก็คือบวกหนึ่งก็คือ อันนี้จะบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะ ได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกหนึ่งก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ทุกท่านนะ เราจะไปดูกันในรอบต่อมา อ่า เราจะใช้ตัวนี้นะทุกท่านนะ ไม่ได้ใช้ตัวแรกนะ ก็จะเป็นเลขหก ตัวแรกนี้เราไม่ได้ใช้นะเราจะไปเป็น หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะเราจะใช้ สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนะคะใช้เลขห้าตัว ทีนี้เรามาดูสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหก สอง หก ศูนย์ สี่ ห้า สาม เลขที่ออกก็คือสี่ ห้า สามซึ่งหลักสิบก็คือ เลขห้าตัวนี้นะคะผลปรากฏว่าเลขห้าตัวนี้มานะคะทุกท่านนะถูกต้อง อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อในรอบต่อมานะคะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปใช้สิบหกสิงหา สองบวกสามเป็นเท่าไหร่คะเป็นห้า ห้านำไปบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ หก ห้า หกนะคะอ้าวหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เรามาดูกันในรอบวันที่สิบหกสิงหาคมหกสิบหก สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สองนะคะเลขที่ออกก็คือ เจ็ด แปด สอง เลขที่มานะคะหลักสิบ ก็คือเลขแปด อ่าเราจะใช้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ ถูก อ่าไปกันต่อนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อ สิบหกสิงหาไปใช้หนึ่งกันยานะคะทุกท่านนะ แมงตัวนี้ก็วนอยู่นี่แหละจะไปไหนก็ไม่ไป สี่บวกสองก็เป็นหกค่ะ นำหกตัวนี้ไปบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะคะทุกท่านนะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งทีนี้เรามาดูกันในงวดวันที่หนึ่งกันยา เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดนะคะ เจ็ดนะคะ มาในหลักสิบบน ไปดูกันต่อในหนึ่งกันยาไปใช้สิบหกกันยานะคะทีนี้ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดไปบวกหนึ่งนะคะเป็น แปด เป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองนะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ทีนี้เรามาดูสิบหกกันยานะคะสาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สองนะคะเลขที่ออกก็คือแปด หนึ่ง สองนะ หลักสิบคือเลขหนึ่ง มาให้เราได้เห็นได้ใช้กันอยู่นะ อ่ะมาดูกันต่อสิบหกกันยาไปใช้หนึ่งตุลาคม สามบวกสองเป็นห้า ห้าไปบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทีนี้เรามาดูกันต่อเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอตัวเนี้ย แมงฝนตกแล้วจะมีแมงทันทีนะคะทุกท่านนะต่างจังหวัดดิฉัน ไม่ชอบไอ้ตรงนี้แหละ แมงเยอะมาก หนึ่งตุลานะคะเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองนะคะ สองศูนย์สองซึ่งหลักสิบคือเลขศูนย์ ศูนย์มา ในหลักสิบบน หน้าต่อกันหนึ่งตุลาไปใช้สิบหกตุลาคมนะคะทุกท่าน เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าตัวนี้ยังไม่ได้ใช้บวกหนึ่งต่อเป็นสิบได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สองได้สามและได้สี่นะคะ ซึ่งตัวที่เราจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะในรอบวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบหก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ สี่ หกนะคะ ซึ่งหลักสิบก็คือเลขสี่ตัวนี้ ถูกต้อง โอ้โหนี่น่ากลัวมากเลยนะเนี่ยสี อ่ะ take care นิดนึงนะทุกท่านนะ take care กันนิดนึง ตัวที่มานะ ในหลักสิบ แปดมาหลักสิบ เจ็ด มาหลักสิบ หนึ่ง มาหลักสิบ ศูนย์มาหลักสิบ สี่ มาที่หลักสิบ อ่านี่คือ ตัวที่น่าสนใจนะคะ ทีนี้ ตัวเลขที่เข้าที่เดินนะคะ ในแต่ละรอบ มาดูกันรอบนี้จะเป็นยังไงคะ หมึกซึมออกข้างนอกแน่ๆเลย เรามาดูในรอบนี้นะคะทุกท่านนะ รอบดีเดย์นะคะรอบดีเดย์จะเป็นอย่างไรนะคะเก้าบวกหกเป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบห้าได้เลขห้ามาวาง เรานำห้าไปเดินต่อนะคะห้าบวกหนึ่งเป็นหกค่ะ บวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์เอาแล้ว หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ในหลักสิบถ้าว่าเป็นเลขคู่ มีอยู่สามตัวคือหกแปดและศูนย์เท่านั้นนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาต ชนนิดนึง ถ้าถ้าถูกเหมือนที่ผ่านๆมาเนาะ เอาง่ายๆ สี่ห้าสามเนาะเริ่มตั้งแต่สี่ห้าสามโอเค ถ้าเป็นหลักสิบนะสี่ห้าสามเลขคี่ เลขคี่จะมีอะไรบ้างคะก็จะมีที่ ที่สามที่ห้านะคะ จะมีที่สามกับที่ห้าเท่านั้นเองนะคะออกห้าสามโอ้ออกมาเลยห้าสามเนี่ย มาครบเลยเนี่ยรอบนี้นี่มาสี่ห้าสามไปหมดเลย ต่อคู่ค่ะ คู่ก็จะมีหกมีแปดและมีศูนย์อ่ะเจ็ดแปดสองเหมือนรอบนี้ไม่มีผิดเลย รอบนี้ก็ได้ตัวเดียวกับตรงนี้แล้วก็มาออกที่เลขแปดเดี๋ยวนะรอบนี้จะเป็นยังไง ต่อมานะคะ เลขคี่ คี่ก็จะเป็นที่ที่เจ็ดเลขเก้าและก็เลขหนึ่งนะคะแต่อย่าไปชนเลขดับขาดของเรานะ อ่าถ้าเลขดับขาดก็ให้ซื้อน้อยไว้ นะคะได้เจ็ดได้เก้าได้หนึ่ง ออกที่เลขเจ็ด ต่อมาเป็นเลขคี่อีกนะคะคี่ก็จะมี เลขเก้ากับเลขหนึ่งเท่านั้นเองเก้ากับหนึ่ง ออกที่เลขหนึ่งถูกต้อง อ่ะต่อมาก็เป็นเลขคู่เลขคู่ก็จะมีที่หกที่แปดแล้วก็ที่ศูนย์ อ๋อเลขห้านี่มาหลายรอบแล้วเนี่ย เข้าที่เลขศูนย์ อ่ะ รอบที่ผ่านมา รอบที่ผ่านมานะคะได้คี่ค่ะหลักสิบได้คี่ได้คี่กลายเป็นว่ามีหนึ่งกับสามเท่านั้นเองนะคะงวดที่แล้วเนี่ย ผลปรากฏมาคู่ผิด เข้าตรงนี้เข้าตัวนี้เขาก็ยังเข้าแต่เข้าตัวนี้ มารอบนี้กันดีกว่า รอบนี้เป็นเลขคู่เลขคู่มีตัวที่น่าสนใจอยู่แค่ หกแปดศูนย์นะคะ อันนี้คือ ปักหลักสิบบนค่ะ ปักหลักสิบบนนะคะทุกท่านนะเป็นสูตรปักหลักนะ เจ็ดรอบติด สูตรใหม่ที่เราต้องพิจารณานะคะ ใช้ความพิจารณาอย่างสูง หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ซึ่ง เรารอประกบกับ เลข เอ่อสองตัว คือหลักหน่วยนะคะ นะคะก็คือหลักหน่วยแต่ดิฉันจะเอาเลขปักหลักสิบบนสูตรเก่ามาให้ดูในคลิปต่อไปนะคะทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนตรงนี้กันก่อน x หก x x เจ็ด x เลขเจ็ดนี้ไปชนเลขดับ ขาดบนคือเลขเจ็ดของคุณพี่อริสานะคะ ถ้าคุณชอบก็ให้ซื้อน้อยนะคะอ่ะซื้อน้อยไปสำหรับเลขเจ็ดนะ ถ้าท่านใดชอบนะ x แปด x x เก้า x x ศูนย์ x นะคะ ตัวที่ เราจะเน้นให้จะมีอยู่สามชุดเท่านี้นะคะ ก็คือหกแปดศูนย์นะคะ รอบนี้ในหลักสิบ อ่า ชอบใช้ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ อ่าตามอัธยาศัยนะทุกท่านนะ ทีนี้เดี๋ยวดิฉันจะมาดูในส่วน คู่คี่สิบบนนะคะ เดี๋ยวดิฉันเอามาประกบกันดูซินิดหนึ่ง นิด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 อ่าถ้าหกมาหลักสิบ หกมาหลักสิบก็จะเป็นหกศูนย์ แปดมาหลักสิบก็จะเป็นแปดศูนย์ ศูนย์มาหลักสิบก็เป็นศูนย์หก ชนไหม ศูนย์หก ถ้าศูนย์มา ศูนย์บวกอะไรได้เก้า อ่ะหลักสิบก็จะเป็นเลขศูนย์ เลขหกแล้วก็เลขแปด แต่ถ้าจะไปชนแต้มก็คือศูนย์เก้า มีศูนย์เก้า อ่ะศูนย์นะตัวที่ติดศูนย์หลักสิบนะก็จะมีศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์และศูนย์ห้านะคะหลักสิบ ตัวเน้นนะคะตัวเน้นสำหรับตัวเน้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหกสาม หกสี่และหกเก้า แปดหนึ่งดิฉันขออนุญาตไม่เน้นนะคะเน้นไปที่แปดสองแล้วก็แปดเจ็ด อ่ะมีอยู่แค่นี้นะคะตัวที่เน้น เน้นในหลักสิบคุณก็ซื้อตามนี้ไปเลยตัวรองก็ซื้อตามนี้ไปเลย ส่วนตัว เน้นตัวนี้ก็จะมาในชุด สองตัว นะคะ ถ้าสมมติว่าตัวเลขมาในตามที่เราคิดหวังแล้ว คิดหวังไว้นะคะทุกท่านนะ ก็เน้นไปตามนี้เลย มีศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า หกสามหกสี่หกเก้าแปดสองแล้วก็แปดเจ็ดนะคะส่วนเลขที่ติดเลขหนึ่งนะคะในหลักสิบหลักหน่วยนะ ดิฉันไม่ให้เน้นนะคะแต่ให้ซื้อน้อยไว้นะคะให้ซื้อไปน้อยๆเอานะคะซื้อน้อยนะ ถ้าคุณชอบแปดหนึ่งก็ซื้อน้อยไว้ในสำหรับบนนะ อ่ะประมาณในชุดนี้หกแปดศูนย์ค่ะ หรือคุณจะรากทั้งหมดกลัวมาตัวรองนะคะถ้ารากทั้งหมดก็ได้นะคะสำหรับ ชุดนี้นะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ หกแปดศูนย์ในหลักสิบ รอดูผลหลักหน่วยกันนะคะสำหรับคลิปต่อไป อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้า สำหรับรอบนี้สวัสดีค่ะ